พระพุทธรังสีสุริโยไทยธรรโมภาส เนื้อโลหะสำริดขัดแต่ง พร้อมลงลักปิดทอง หน้าตักกว้าง ยี่สิบสี่ นิ้ว ถูกนำขึ้นมาประดิษฐานให้ประชาชนเข้ามาสักการะ ในพระเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย หรือเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่ ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้อัญเชิญไปบูรณะปฏิสังขรณ์ เนื่องจากมีสภาพทรุดโทรม
ทางวัดร่วมกับกรมศิลปากรทำการบูรณะพระเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้พบพระพุทธรูปองค์นี้แล้วก็ชำรุดนะก็เชิญลงมา ก็เก็บรักษาไว้ในศาลาลาย ต่อมาเราก็ได้ทำการปฏิสังขรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็มีการ เก็บรักษาไว้ที่หอสวดมนต์
พระพุทธรังสีสุริโยไทยธรรมโมภาส ถูกพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย เป็นพระพุทธรูปที่คล้ายมนุษย์ธรรมดา เศียรพระไม่มีพระเกศมาลาหรือมวยผม มีเปลวรัศมี และห่มจีวรเป็นธรรมชาติเสมือนจริง ทราบว่าเป็นฝีมือช่างใหญ่ พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ ช่วงรศเจ็ดสิบสอง เนื่องจากเจดีย์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ แต่มาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้า การจัดงานสมโภชพระพุทธรังสีสุริโยไทยธรรโมภาส ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ บูรพกษัตริย์สี่รัชกาล ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
จะเปิดโอกาสให้คนไหว้นะพระพุทธรูปองค์นี้บนพระเจดีย์นะเป็นครั้งแรกนะหลังจากที่สร้างมาเมื่อรศเจ็ดสิบสอง นับถึงวันนี้ก็เป็นเวลาร้อยกว่าปีนะร้อยกว่าปี นั้นก็ ทำให้ ประชาชนเนี่ยได้เห็นว่า พระพุทธรูปเนี่ยประดิษฐานอยู่บนพระเจดีย์มีความงดงามอย่างไร ก็มีประชาชนสนใจมาชมกันอยู่ไม่ขาด
นอกจากพระเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย ที่เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่แล้ว ยังมีพระเจดีย์อีกสามรัชกาล คือพระเจดีย์ศรีสันเพชรยดายานรัชกาลที่หนึ่ง พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิทานประจำรัชกาลที่สอง และพระมหาเจดีย์มุนีบัตตบริขารประจำรัชกาลที่สาม แต่พระเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่จะมีลักษณะโดดเด่นกว่า คือมีบันไดทางขึ้นให้คนเข้าไปสักการะพระพุทธรูปได้ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเก้าสิ่งมหัศจรรย์ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจค่ะ แม้ว่าทางขึ้นไปสักการะพระพุทธรูปในพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่จะค่อนข้างยากลำบาก แต่ประชาชนและนักท่องเที่ยวยังคงตั้งใจที่จะขึ้นไปกราบสักการะบูชา และชื่นชมความงดงามขององค์พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เพราะว่าหนูก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้มาอาสักการะที่นี่รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะมามากับเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้มาอีกจะพาครอบครัว แล้วก็พาคนอื่นมาด้วยนะคะ
ก็อยากให้มานะคะ เพราะมันเป็นสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากอะค่ะ เท่าที่มาก็รู้สึกว่าเออทำไมมีบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่ ทั่วไปไม่ไม่น่าจะมีโอกาสได้มานะคะ
งานสมโภชพระพุทธรังสีสุริโยไทยธรรโมภาส ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร นับว่าเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ และตอกย้ำคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของวัด และกษัตริย์ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมศาสตร์งานศิลปกรรม เสมือนเป็นศูนย์รวมศาสตร์ศิลปะภูมิปัญญาไทย ไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานได้เรียนรู้สืบต่อไป เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพ อนุสาพรหมออส ข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน